แม่ง จนได้ นะฮะ จนได้ คาบ้านนะ โดนซะแล้วอโมริมฮะนัดที่แล้วแพ้เกมแรกไปเล่นเป็นทีมเยือนนัดนี้เปิดบ้านแม่งแพ้เลย โอ้โห คือเอาจริงนะ หลังจากที่จบเกมเนี่ย คนที่ผมสงสารสุดนะ สองคนนะ หนึ่ง รูเบนอโมริม ผมสงสารอโมริมมากเลยที่แม่งต้องมาเจอนักเตะแมนยูเล่นแบบนี้นะ นี่ผมสงสารโค้ชนะ ผมยังไม่โทษอโมริมนะผมรู้สึกว่านักเตะแบบ แม่งไม่ได้ว่ะ แล้วคนที่สองที่ผมสงสารนะผมสงสารอามัดเดียโลที่ ไอ้เหี้ยแม่งเป็นตัวเดียวที่แบบแมนยูแม่งพึ่งได้จริงนอกนั้นตัวอื่นแม่งพึ่งไม่ได้เลย นะฮะ โอ้โห แล้วดูการเล่นดิ แม่ง ผิดจังหวะกันไปหมดเลยเกมนี้ เละเทะ มั่วไปหมดเลย โอ้โห สุดท้ายก็แพ้คาบ้านไป อันจริงก่อนเกมเนี่ย ที่อโมริมให้สัมภาษณ์อะอโมริมแม่งก็ยังบอกเลยว่าแบบไอ้เหี้ยนักเตะแมนยูแม่งยังไม่ดีพอที่นักข่าวแม่งถามว่าแม่งต้องยังไงอโมริมแม่งบอกนักเตะแมนยูมึงต้องวิ่งแบบ เป็นหมาบ้า ภาษาอังกฤษแม่งคือ mad dog เลยก็คือแบบมึงต้องวิ่งกันเป็นหมาบ้าแล้วดูดูแม่งเล่นกันดิ ไอ้เหี้ยจะจ่ายก็ไม่จ่ายมัวแต่เคาะคืนกันไปคืนกันมา จ่ายผิดจ่ายถูก จ่ายไม่ตรงกันเลย โอ้โห เละเทะไปหมดเลยนะวันนี้ ความผิดพลาดในทุกรูปแบบมีหมดเลยจุดอ่อนมีทุกจุดโอ้โห ดูแล้วแบบเซ็งเลย จริงๆนะก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมคิดในใจโอเคปีนี้ฟอเรสต์แม่งมาดีผมก็ยังหวังลึกๆเอาว่าไอ้เหี้ยเกมนี้แม่งนัดที่แล้วเล่นในบ้าน ชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ กลางสัปดาห์โอเคแม่งไปแพ้อาร์เซนอลนัดนี้เจอฟอเรสต์ ฟอร์มมาแรงแต่แบบแม่งเล่นในบ้านว่ะสงสัยต้องเอาหน่อยว่ะเสียง เสียงเชียร์แฟนบอลแม่งคงจะต้องกระตุ้นนักเตะเว้ย จริงๆในใจลึกๆหวังสามแต้มเลยนะก่อนเริ่มเกม เห็น สิบเอ็ด ตัวจริงก็โอเค ไม่ได้แย่นะอ่ะโอนาน่าเป็นโกปากหลังสามตัวอ่ะโยโรสตาร์ทนัดแรกในพรีเมียร์ เป็นตัวจริงใช่ไหมเดลิกอยู่ตรงกลางซ้ายลิซันโดมาติเนส วิงซ้ายดาโลวิงขวาเป็นอามัดตรงกลางอูกาเต้ เมนูข้างหน้ามีบรูโน่มีกานาโชแล้วก็ฮอยลุนเป็นหน้าเป้าแม่งสองนาทีโดนเลย นัดที่แล้วเพิ่งจะโดนอาร์เซนอลล่อลูกโด่งเอ้ยล่อลูกเตะมุมมานัดนี้โดนอีกแล้วลูกเตะมุม ตั้งแต่นาทีที่นานาทีครึ่งอ่ะโดนละ ดูตัวประกบสิ มิโคเลนโก้คนทำประตูกับลิซันโดมาติเนส โอ้โห แรงปะทะไม่ได้เลยแล้วก็จังหวะไม่ได้ take ตัวขึ้นมงเลยสำหรับลิซันโดมาติเนสนะคนที่ take ตัวขึ้นมงก็คือเดลิกซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่มันประชิดกับมิโคเลนโก้ก็ โดนไป ตุงตาข่ายโอนาน่าไม่ได้กระดิกนิ้วมือที่จะทรงเซฟอะไรได้เลยเพราะว่า โดนไม่รู้ผมว่ามันโดนโดนแบบเดิมๆโดนแบบง่ายไปหน่อยอะ จังหวะการประกบตัวจังหวะการปะทะทำไมนักเตะแมนยูมันดู ดูด้อยกว่าคู่ต่อสู้วะอันนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือพอเสียประตูแรกไปฟอเรสอันนี้พูดถึงครึ่งแรกอยู่นะฟอเรสเขาก็ลงไปเล่นรับแล้วรอสวนกลับแมนยูครองบอลได้เยอะครับ ได้เยอะจริงๆครึ่งแรกอ่ะครองบอลเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่ถามว่าเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ ก็แปะบอลไปแปะบอลมา เกมทางฝั่งซ้ายโอเคฟอเรสไม่ใช่ว่า กองหลังจะแน่นเปรี้ยเจาะไม่ได้เลย ครึ่งแรกเนี่ยแมนยูเจาะได้หลายครั้งนะ เดี๋ยวดาโลเติมขึ้นไปเปิดปุ๊บแต่เปิดไปไม่ตรง เปิดไปติด อามัดเดียโล อ่ะฝั่งซ้ายได้อย่างที่บอก ดาโลกานาโช ไม่ได้เลยนะฮะ หวังผลไม่ได้เลยฮะฝั่งขวายังหวังผลหวังผลได้บ้างฮะ อามัดบรูโน่อ่ะช่วยกันเล่น จังหวะลากเลื้อยเลี้ยงตัดเข้าในอ่ะยังมีบ้าง สัญญาณเริ่มมาเรื่อยๆเอาตีเสมอได้เร็วนะนาทีที่สิบแปด อุกาเต้มั้งถ้าจำไม่ผิดจ่ายทะลุช่อง กานาโชหลุดยิงปุ๊บติดโอเคเข้าทางฮอยลุนซ้ำเข้าไป หนึ่งหนึ่ง พอโดน หนึ่งหนึ่ง โมเมนตัมมันก็ ไม่ได้แบบเหวี่ยงมาที่แมนยูแล้วแบบจะเล่นเกมบุกไล่ ไล่ฆ่าเขาให้ตายก็ทำอย่างนั้นไม่ได้อะฟอเรสเขาก็ สวนกลับมาเริ่มบุกได้ มากขึ้นแม้ว่าโอกาสจบสกอร์เนี่ยอาจจะยังไม่เยอะแต่หวาดเสียวตอนที่หนึ่งหนึ่งใช่ไหม โจต้าซินวาเห็นไหมก็ จากลูกเตะมุมอีกแล้ว โดนโจต้าซินวา คุกคิกเคลียร์กันไม่ขาดเขาหม่งซ้อนกลับเข้าไปก็ ชนคานเกือบโดน แมนยูมีปัญหาเรื่องการรับมือลูกโด่งแล้วก็การสกัดออกจากเขตโทษเนี่ย สกัดแล้วแบบบอลมันไม่ไปไหนมันชอบจะแบบอยู่ในบริเวณกรอบเขตโทษอ่ะ มันไม่เหมือนทีมอื่นที่แบบมงทิ้งไปไกลๆมงออกข้างมงขึ้นหน้าไปหาพื้นที่ว่างแมนยูมันจะมง ไม่ว่าตั้งแต่ยุคเทนฮากแล้ว มาจนถึงโอโมริม มันก็ยังสกัดกันแบบวนเวียนอยู่แถวกรอบเขตโทษ เขาได้แบบหนึ่งคานไปอ่ะแมนยูช่วงท้ายเกมได้ฟรีคิกบรูโน่ก็ปั่นฉลับไปชนคานก็ถือว่าเจ้ากันไป จบครึ่งแรกเนี่ยแมนยูอย่างที่บอกแมนยูครองบอล เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสยิงเข้ากรอบแค่สี่ครั้ง ได้แค่ประตูเดียว เพราะจังหวะอื่นๆก็คือแบบพอจะได้สวนกลับอากานาโชเงี้ย ตัดสินใจยิงก็ยิงเบาเข้ามือแมทเซล เพื่อนก็วิ่งตามมาสิเพื่อนก็วิ่งหาตำแหน่งสิมึงก็ไม่จ่าย หรือจังหวะจะได้ยิงอื่นๆอ่ะอามัดก็ มีโอกาสนะแต่ว่ามันก็ยิงยิงไม่เต็มเท้าอ่ะก็จะเป็นซะอย่างเงี้ยคือโอกาสของแมนยูก็มีแต่ว่า มันมันควรจะเฉียบคมมากกว่านี้นะ เอาโอเคจบครึ่งแรกหนึ่งหนึ่งดูแล้วแบบโอเค ยังพอได้ลุ้นตอนที่เราคุยกันตอนพักครึ่งผมยังคิดว่า ครึ่งหลังมันอาจจะมีโอกาสกลับมาได้ อาจจะมีโอกาสลุ้นก็ได้ แม่งเปิดครึ่งหลังมาสองนาทีโดนอีกแล้วครึ่งแรกก็นาทีที่สองครึ่งหลังแม่งก็นาทีที่สอง ก่อนที่จะเสียประตูที่สองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันมีจังหวะหนึ่งอะจำได้ไหมที่แมนยูแม่งบุกขึ้นไปน่าจะก่อนที่จะเสียประตูที่สองนั่นแหละ บอลแม่งขึ้นไปทางฝั่งซ้ายเพื่อนแม่งไหลไอ้ดาโล่มั้งหรือบรูโน่ไหลบอลอย่างดีเลยให้กานาโชไอ้เหี้ยแทนที่แม่งจะเปิด มัวแต่กึกกึกกักกักสุดท้ายแม่งก็บอลออกหลัง หลังจากจังหวะนั้นมั้งก็ <coughs> โดนฟอเรสต์สวนกลับมาจริงๆบอลแม่งไม่มีอะไรเลยนะแบบบอลขึ้นจากหลังแมนยูขึ้นมาปุ๊บ บูโน่จะชิ่งให้ โยโร่โอ้โห แม่งซ้อมกันไม่ถึงไง แม่งไปเบิ้ลบอล ย้อนหลังโยโร่เรียบร้อย ไอ้กิฟไว้แม่งตัดบอลได้ ดอกแรกคือบูโน่โดนก่อนนะ มึงจ่ายพลาดเนี่ย แล้ว กลางลงกลางรับไม่มีเหลือแล้วแม่งเติมขึ้นไปหมดแล้วเพราะจริงๆโมเมนตัมจังหวะนั้นคือแมนยูกำลังจะเล่นเกมบุกพอแม่งจ่ายพลาดเสียบอลกันง่ายเอง โดนไอ้กิฟไว้สวนกับ เดลิกก็พยายามจะ พยายามจะแบบบีบพื้นที่เพื่อปิดโอ้โหแต่ว่ากิฟไว้นี่แบบกลางประตู ยิงกลางประตูเลย บอลก็ตรงโอนาน่าเนี่ยแหละแม่งพุ่งผิดทาง เทน้ำหนักไปทางขวาไงบอลแม่งค่อยๆวิ่งมาตรงกลางแล้วก็เลี้ยวๆซ้ายฉลับขาตัวเองเข้าโกไปแม่ง โอ้โหเฮ้ยก่อนหน้านี้มึงโคตร super save เลยโอนาน่าพอนัดกลางสัปดาห์โดน อาร์เซนอล จัดหนัก ลูกโหม่งไปนัดนี้ มึงกลับมาเป็นโอนาน่าคนเดิมอีกแล้ว ให้ชมอยู่ไม่กี่นัดเท่านั้นเองแม่งกลับมาเป็นโอนาน่าคนเดิมอีกแล้วแม่งตรงเป็นตรงอีกแล้ว คือ มันมันผิดพลาดจังหวะนั้นปุ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นคือความมั่นใจโอนาน่าแม่ง ดูดูเวลากล้องแม่งซูมไปที่ แววตาสีหน้าของโอนาน่าดิ แม่งดูเหมือนคนแบบเฮียเอ้ย หมดอะไรตายอยากแล้วแบบแม่งหน้าไม่มีความมั่นใจเหลืออยู่เลยอ่ะ โดนลูกที่สองไปไม่เท่าไหร่เกมแม่งกลายเป็นว่าฟอเรสต์แม่งเก็บบอลได้แม่งบุกได้แมนยูคือแบบ แม่งบุกไม่ได้เลย และฟอเรสต์ก็ไม่ได้ประตูที่สามอีกแล้วครับท่าน รู้ว่าคริสวูดแม่งมีจุดเด่นเรื่องลูกโด่ง ก็โดนหม่งย้อนสวน สวนทางกลับมาโอนาน่าก็ได้แต่ป้องกันด้วยสายตา ลิซันโดมาติเนส ก็อุตส่าห์วิ่งมาประจำเสาแล้วแต่ก็ป้องกันด้วยสายตาสรุปไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย บอลผ่านเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย อีกแล้วครับท่าน สามหนึ่ง เฮ้ย ดูแล้วแบบปวดกระบาล สามหนึ่ง เอาจริงๆคือ แม่งแทบไม่ได้ลุ้นเลยแมนยู คือครึ่งแรกอะยังพอแบบโอเค รับมือได้ดีอยู่แต่พอมาครึ่งหลังแล้วแบบแม่งเละอะยิ่งเล่นยิ่งเละอะแมนยู สามหนึ่งใช่ไหมผมคงไม่ได้ไล่ลำดับนะว่าใครเปลี่ยนตัวก่อนหลัง กานาโชนี่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยแม่งไม่ไหว หนักเลยกานาโชอ่ะตั้งแต่นัดที่เจออาร์เซนอลและจับบอลก็ลั่นนัดนี้มึงก็จับบอลไม่อยู่ หลายทีแล้วจับบอลลั่น เลี้ยงก็ติด อ่ะเปลี่ยนออก อ่ะแรดฟอร์ดลงมา ไอ้แรดฟอร์ดลงมาปุ๊บอ่ะบูโน่ บูโน่ก็ถ่างมาช่วยฝั่งซ้ายไอ้แรดฟอร์ดไปอยู่ฝั่งขวาช่วยอามัด ไม่รู้นะความรู้สึกผมคือแบบเหมือนแม่งเป็นตัวถ่วงอามัดยังไงก็ไม่รู้ว่ามาคาแรดฟอร์ด จำได้ไหมแม่งมีจังหวะหนึ่งที่แมนยูแม่งสวนขึ้นมา บอลแม่งไปที่แรดฟอร์ดพาบอลปุ๊บปุ๊บปุ๊บไออามัดก็วิ่งประคองแม่งไม่จ่ายอามัดอามัดอุตส่าห์จ่ายให้แม่ง แม่งก็ไม่จ่ายคืนให้สุดท้าย แม่งติดนิโก้วิลเลียมหรือกองหรือไอ้มูริโลเนี่ยแหละ ติด แทนที่บอลแม่งจะได้ไปต่อด้านหน้า บรูโน่เองก็อย่างที่บอก โอเคมีความผิดพลาดทำให้เสียประตูที่สองใช่ไหม อาจจะยิงประตูตี สามสอง ขึ้นมาได้แต่ต้องบอกลูกนั้นอ่ะโอเคบรูโน่ก็ยิงดีแต่ อย่างที่บอกเดอะแบกของทีมแมนยูตอนนี้คืออามัดเดียโล เห็นไหมกองหลังฟอเรสต์ห้าคนแม่งพยายามจะลุมอามัดโอเคแม่งดึงจังหวะจ่ายให้บรูโน่ยิงประตูได้ ทำเสียหนึ่ง ทำประตูได้หนึ่งแต่ผมยังถือว่ามึงไม่ได้ชดใช้กรรมที่มึงทำมานะเพราะว่าหลายๆจังหวะ <coughs> บรูโน่ <coughs> จ่ายไม่ดีเลยนะเกมเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะเท่าที่เห็น <coughs> ตาม สามสอง มีเวลาเหลืออีกยี่สิบกว่านาทีอ่ะโอเคส่งฮอยลุนยังอยู่นะอ่ะส่งเซิร์กซีลงมาถอนบรูโน่ส่งเมสันเมาส์ลงมาส่งมาสลาวีลงมา คือตัวลุกเพียบเลยนะแต่ว่าดูเวลามันจ่ายกันในเกมลุกดิ มีจังหวะหนึ่ง ไอ้ฮอยลุนแม่งจ่ายไปทิศทิศหนึ่ง ไอ้เซิร์กซี่วิ่งไปอีกทางหนึ่ง หรือดาโลเติมขึ้นไปปุ๊บ คือช่วงที่ท้ายผมว่าดาโลโอเคนะ ก่อนหน้านี้มันยังดูไม่ค่อยได้เรื่องพอหลังๆเออโอเคมันยังเริ่มเติมเริ่มเปิดได้บ้าง แต่อย่างที่บอกมันก็ไม่เคยจะตรง มีจังหวะจะยิงสวนกลับไปก็ติดบล็อกไอ้มิโคเลนโก แรดฟอร์ดได้ยิงก็ติดบล็อก แต่ที่อย่างที่บอกคือโอกาสมันก็พอมีแต่ผมแค่รู้สึกเซ็งตรงที่จังหวะการเขาทำมึงทำไมมันดูผิดผิด ผิดพลาดกันง่ายๆเกินไปวะ จังหวะจ่ายก็ไปยิง จังหวะที่ควรเล่นเพื่อทีมก็เล่นส่วนตัว เสียบอลกันง่ายเกินอ่ะจับบอลกันไม่ดี จ่ายบอลกันก็ไม่แม่น โอ้ย ปวดหัวผมบอกเลยปวดหัวแทนอโมริม แล้วดู ผมว่านัดเนี้ยอโมริมคงเห็นอะไรได้เยอะเออ โอนาน่าแม่งก็แม่งก็ต้องคิดหนักแล้วเฮ้ยเอ้ยแม่งยังไงดีวะ แบ็กซ้ายนี่แม่งต้องมีเลย แบ็กซ้ายปีกซ้ายจริงๆอ่ะต้องมีเลย ด้านขวาโอเคนะมีมาสลาวีเล่นได้ มีอามัดเดียโลเล่นได้อามัดนี่คือคนสร้างความแตกต่างเกมลุกของแมนยูเลย แรดฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่ กานาโชนี่หนักเลยหลังๆมานี่หนักเลย ตอนเปลี่ยนตัวมีอารมณ์ขึ้นด้วยนะมีถก ถุงเท้าแบบแหมไม่พอใจโอ้โห มึงดูแฟนบอลอย่างกูนี่นั่งดูมึงเล่นเนี่ย โอ้โห มึงเล่นแบบนี้คือแบบส่วนร่วมของเกมก็ไม่ค่อยมี จังหวะเข้าทำก็แบบหวังผลแทบอะไรไม่ได้ เนี่ยคือยิ่งสถานการณ์พอมันบีบมันตามหลังคู่ต่อสู้ลนกันไปหมด เล่นกันผิดผิดถูกถูก มีลูกนึงก่อนจบเกมจำได้ไหมที่ดาโลแม่ง แม่งเลี้ยงตัดเข้าในอย่างรอเลย แล้วพอยิง แม่งยิงไปดาวเสานู่นน่ะ โอ้โห ดูแล้วแบบ โอ้ย นัดที่แล้วใช่ไหม นัดที่แล้ว อโมริมแม่งอย่างนี้เลยนะ นัดนี้ไม่รู้ยังไง ไม่รู้กล้องไม่ได้จับไป แต่ดูแล้วแบบเซ็งอ่ะ กองหน้าตัวเป้าอย่างฮอยลุน เป็นกองหน้าตัวเป้า แต่ปะทะกองหลังคู่ต่อสู้แพ้ตลอด นัดที่แล้วก็แพ้วิลเลียมซาลิบา นัดนี้ก็เอาชนะกองหลังของฟอเรสต์ไม่ได้จังหวะปะทะ จังหวะเก็บบอลไม่ได้เลย บูโน่เองก็เชื่อมเกมไม่ดี อามัดโอเคดีเลย เพราะว่าเป็นตัวสร้างความแตกต่าง ดาโลเปิดก็ยังหวังผลมากไม่ได้ กานาโชจับบอลก็ลั่น แตะบอลก็ยาว ตัดสินใจช้า บาง บาง อย่างที่บอกไง บางจังหวะควรเปิด มึงก็ไปจับบอล แล้วก็บางทีก็เลี้ยงออกไปบ้าง หลายๆจังหวะของแมนยู จังหวะดูเหมือนน่าจะควรแบบจะรีบเปิดขึ้นหน้าก็ไม่เปิด เก็บบอลคลึงบอลกันไว้ ไม่จ่ายสักที ไอเราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่มึงจะจ่ายสักทีวะ มึงก็คลึงบอลค่อยๆแบบ จะดึงนักเตะฟอเรสต์มาวิ่งวิ่งมาหามึงไง มันไม่ขึ้นมาแล้ว เขานำมึงอยู่ พอจะเร่งเครื่อง เร่งเกมก็จ่ายกันไม่ดี ก็นั่นแหละ วนลูปเหมือนเดิม เซ็ง โอ้โห แพ้สองเกมติดครับ เออ อะไรที่อโมริมไม่เคยเจอแม่งก็เจอ ส่วนแฟนแมนยูแม่งชินละ นัดหน้าเจอวิกตอเรียพรีเซนครับ คืนวันพฤหัสนี้นะฮะ ยูโรปาลีกนัดที่หกแล้ว อืม ไปเยือนพรีเซนนะครับ ส่วนกับพรีเมียร์ลีกนะ กลับมาพรีเมียร์ลีกนะ ตอนนี้แมนยูแม่งอยู่อันดับที่สิบสามอ่ะ มีสิบเก้าคะแนนเหมือนเดิมนะ แพ้มาสองเกมติด ประตูได้เสียแม่งกลับไปบวกหนึ่งแล้ว ลิฟพรีเมียร์นัดหน้านะ บอกเลยว่า หลายๆอื่นนะหลายๆหลายๆทีมนะเขาคงแบบ รอเลยรอที่จะเจอ แมนซิตี้นะครับ ส่วนแมนยูนะฮะ บอกตรงๆแมนซิตี้ฟอร์มไม่ดีแค่ไหนเจอแมนยู ฟอร์มแบบเนี้ย เผลอๆโดนซิตี้อัดอีก นะครับ อ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะฮะคุณโอเวอร์คลีนบอกว่ายินดีต้อนรับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคุณจียูบอกว่าแรดฟอร์ดลงไปเซบอลถูก คุณเดชาธรบอกว่าที่จริงน่าให้รุดคุมก่อนแล้วจบซีซั่นให้มาเปลี่ยนแผนแบบนี้นักเตะปรับไม่ทัน ก็ ไม่รู้นะมันก็มองได้หลายๆมุมมองจริงๆตอนที่รุดคุมอ่ะ มันก็ มันก็จริงๆอ่ะ ผมอ่ะมองว่าอโมริมอ่ะใช้สามสี่สามอ่ะมันก็โอเคแต่ว่านักเตะ มันยังทำไม่ได้ตามที่ต้องการดังนั้น โอเคหลายๆคนอาจจะมองให้รุดมาคุมต่อแต่ผมส่วนตัวผมเองผมว่าเปลี่ยนเลยอโมริม ก็โอเคลองดูสามสี่สามลองดู แล้วผมอยากจะรู้เหมือนกันว่านักเตะคนไหนอะที่แบบมึงไม่มึงไม่วิ่งเป็นหมาบ้าเหมือนที่อลิมบอกอโมริมบอกอะ มันก็เห็นได้ชัดเจนว่าหลายคนมันทำไม่ได้แบบนั้น มันก็ต้องปรับปรุงตัวเปลี่ยนตัวเองไอ้เหี้ย คือแบบ จะมาเล่นย่อยๆแย่ๆอย่างนี้ได้ไงวะ สามกองหลังในฝังแต่พอลงพร้อมกันเท่านั้นแหละอืมอืมหนักเลยเอออโมริมเก็บดาโล่ไว้ไม่เปลี่ยนคือพลาดคือผมมองว่าที่ต้องเก็บไว้เพราะอะไรรู้ไหมแม่งไม่มีแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนดาโล่ออกแล้วส่งมาลาเซียลงมาเผลอๆหนักกว่าเดิม คุณสิทธิพรบอกไม่ใช่โค้ชแล้วครับพี่ เนี่ยนักเตะเนี่ยแหละควรเลาะด่วนอืมอโมริมกล้าเปลี่ยนบูโน่คือดี ตำรวจวิ่งตลอดทั้งเกมกี่ปีแล้วอืมก็ ก็วันนี้เอาจริงบรูโน่หลายๆจังหวะทำได้ไม่ดีมากพอฮะ เปลี่ยนตัวออกส่งเมสันเมาส์ลงมาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างมากกว่าเดิมนะก็ ก็คงต้องซ้อมแล้วก็ ว่ากันต่อไปนะ คุณเจเคบอกว่าโอนาน่าทวง ถ่วงเวลาทีมตัวเองก็ ก่อนหมดเวลาไงแทนที่แบบมึงได้บอลมาแล้วมึงจะรีบเปิด จะมัวแต่แบบเอาบอลไปตั้งข้างหน้าแล้วกรรมการเขาก็บอกมึงเอาไปตั้งให้มันตรงจุดเนี่ยเสียเวลาไปอีกเกือบนาที ล้นไม่หมดอ่ะแมนยูอ่ะ คุณทีชแนลบอกว่าแผนยังไงก็เหมือนเดิมอยู่ที่นักเตะล้วนๆอ่ะตอนตอนนี้นักเตะมันน่าโดนเคกบาลนะ เออ คุณทิติวัฒน์บอกว่าสมควรแพ้ด้วยประการทั้งปวงเห็นด้วยคุณออปชั่นบอกว่าปัญหาที่นักเตะเนี่ยแหละอืมคุณเจี๊ยบบอกว่าเฮ้ย หน้าปกช่องแอดจะเป็นแมดด็อกอีกแล้วเหรอกลับมายิ้มได้ไหมยิ้มได้นัดเดียวเองอืม แม่งโคตรเซ็ง คุณจีบอกหาแพะชอเลยเจ็บอืมเสียดายชอมากเลยเล่นแป๊บเดียวเจ็บอีกแล้ว คือตอนเนี้ยแม่งต้องซื้อแบ็กซ้ายอย่างน้อยอีกสักตัวสองตัว เพราะมาเลเซียหวังตอนนี้ยังหวังพึ่งไม่ได้ ลุคชอชอบนะแต่เจ็บแต่เจ็บบ่อยเกิน ทีมอื่นพยายามเอาบอลไปข้างหน้าแมนยูเอาแต่คืนหลังอืม เห็นไหมคือแมนยู เคาะบอลเป็นครึ่งวงกลม พอจ่ายยัดเข้ากลาง ไม่มีตัวพลิกนะครับ แม่งเคาะคืนหลังอย่างเดียวเหมือนจ่ายชนกำแพงแล้วก็เด้งคืนมาหาตัวเอง งงว่าพวกมึงเชื่อมเกมกันยังไงวะ ไม่เชื่อมไม่เชื่อมจากหลังขึ้นหน้าเลยแต่แค่สะท้อนลูกบอลเนี่ยจากที่เพื่อนส่งมาแล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็ปาดออกซ้ายปาดออกแม่งเทนฮากชัด แม่งเหมือนกันเป๊ะ ไม่มีตัวหลัก ในแต่ละแดนอืมคุณเจริญบอกว่าลูกยิงแต่ละลูกเสียง่ายๆ top four อย่าหวังเลยแบบนี้เออเห็นด้วย แมนยูชนะครับอืมชนะยังไง อืม คุณโอเวอร์คลีนบอกว่าเทียบตัวนักเตะไม่ต้องเทียบแผนเหนือกว่าเขาเออ แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละดูมันเล่นกันแต่ละคนนี่ วันนี้ man of the match ของแมนยูผมให้อามัดคนเดียวเลย แม่ง คุณจะยูบอกอามัดได้บอลโดนลุมแรดฟอร์ดยืนดูเออ คิดดูอ่ะอามัดแม่งต้องฟอเรสแม่งต้องมีอย่างน้อยสองถึงสามคน แรดฟอร์ดเหรอ ห้อยไว้คนเดียวก็พอเดี๋ยวแรดฟอร์ดแม่งก็เลี้ยงติด คุณเจี๊ยบบอกว่าเห็นใจแอดอืมสู้ๆแอดไม่มีที่เละเท่าไอ้โรนแล้วล่ะอืม คุณสุรศักดิ์บอกว่าแพ้สองนัดติดแล้วครับ พลาดเสียบอลบ่อยมากถูกต้อง จุดเริ่มต้นคือแมนยูอ่ะโอเคการที่พยายามจะเล่นเกมเร็วมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ ผิดพลาดบ่อยเกินไป นี่สิ ยังงงอยู่ว่าทำไมถึงแบบยังมีความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยๆโยโรมาติเนสอามัด เอาแต่คืนหลังโอนาน่าจะดึงช้าทำไมอืม ยืนเฉยๆก็ไม่เข้าไปหลบบอลซะงั้นเออ ทิ้งทิ้งน้ำหนักตัวไงดังนั้นมันกลับมาไม่ได้แล้วอืม ทำไมชอบคืนหลังอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พรีเมียร์ลีกมันไม่หมูนะพี่เจ๋งเออตอนนี้นี่อโมริมเครียดเลยนะฮะ เจอ การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มันเข้มข้นยังไม่พอยังต้องมานั่งปวดหัวกับนักเตะอีกนะครับ คุณวัชชาบอกว่าโอนาน่าโดนขายทิ้งแน่จบฤดูกาลนี้เออ สายตะวันบอกอาการหนักจริงเออ โยโรมีประโยชน์ประโยชน์ตรงไหนเออใจเย็นๆใจเย็น ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ให้โอกาสไปก่อน คุณอดีศลบอกว่าเราต้องทนไปอีกนานเท่าไหร่ผมว่ามันไม่ใช่ที่โค้ชแล้วเออหลายๆคนน่าจะมองกันล่ะไอ้สันนักเตะนี่หว่า โอ้พวกมึงไม่วิ่งกันเลยอ่ะเออแล้วส่งกันแบบ ล้นน่ะ โลกเลยอ่ะโอ้โหพอจังหวะตามขนาดเวลาเหลือเยอะนะ ซ้อมยังไงวะจ่ายไม่ตรงกันเลย คุณอภิคม บอลมีโค้ชอย่ามัวโทษผู้เล่น อยู่ที่อโมริมคนวางแผนหากยังเป็นวันนิสเตอร์ลอยเชื่อว่าไม่เลอะขนาดนี้เออ คุณ เอ จี บอกว่าผมไม่ได้ดูเลยนึกว่า ไม่นึกว่าแพ้ดีแล้วครับที่หลับไปดูไม่ทันเออ คุณสุกีบอกว่าทุกคนโทษบูโน่เออ คุณดีบอกอ่อนคาบ้านเลยน่าสงสารเออน่าสงสารหลายนัดแล้วเนี่ยนัดที่แล้วก็แพ้น่าสงสารจริงๆ คุณซัมซุงบอกว่าไม่อยากโทษใครเล่นดี แต่ยังดีไม่พอสู้ต่อเพราะใจมันรักอืม สี่นัดสี่แต้มโอ้ยหนักเลย ผมว่านั้นน่าน่าจะอยู่ที่นักเตะแล้วล่ะครับอืม ก็ คือตอนนี้อโมริมก็พยายามจะปรับแผนแต่ว่านักเตะมันต้องตอบสนองได้ ได้ดีมากกว่านี้ คือบางทีบางจังหวะอย่างเงี้ยผมว่า มัน มันนักเตะแมนยูมันมันจ่ายบอลกันผิดจังหวะมากเกินไปอย่างอย่างเช่นแบบจังหวะเพื่อนอยู่ข้างหน้าเออถ้าแบบว่าจ่ายไปแล้วแบบ เพื่อนแม่งเก็บบอลไม่ได้หรือแบบแม่งโดนกองหลังสกัดแม่งยังโอเคแต่แบบมึงจ่ายห่างเป็นเมตรอย่างเงี้ย เฮ้ย บางทีผมก็น่าปวดหัวแทนโค้ชนะ อะไรประมาณเนี้ย เออก็ไม่เป็นไรให้โอกาสจูนกันต่อไป ยังไงก็จ้างอโมริมมาสองปีครึ่งแล้วก็ อยากเอาจริงผมอยากให้อโมริมแม่ง เนียบเนียบเงียบเงียบไปเลย อัดซะหน่อยพวกนักเตะแมนยูอย่างเงี้ย แอคเกินเออ เอาซะหน่อยเนี่ยไอ้จริงอ่ะ ไอ้กานาโชเนี่ยตัวแอคเลยมึงดูอามัดเดียโร่หน่อยได้ไหม อามัดอย่างน้อยไม่ยังเล่นเพื่อทีมไอ้กานาโชไอ้แรดฟอร์ดอย่างเงี้ย อืม ดูแล้ว บ่นแล้วก็น่าปวดหัวนะไปดีกว่า แม่งแพ้ละหนีไปนอนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นัดหน้าครับวิกตอเรียพีเซนถ้าไม่ชนะ อีกนี่ หนักเลยนะฮะอโมริม